นิมิตหลวงปู่สิ่งที่ไม่ดีที่ไม่จริงทำร้ายบ้านเมืองมันจะจบไป 3 เดือน
ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
อาจารย์วารินกล่าวว่ากรณีปัญหาการจัดตั้งรัฐบาลนั้นมองว่านั่นเป็นเรื่องของการจัดตั้งของทีมงานของการเมืองหรือกลุ่มคนที่เราเลือกกันมาตามกติกาก็ยังเดินต่อไปได้ซึ่งจุดนี้ส่วนตัวห่างจากเรื่องนี้มาระยะหนึ่งตั้งแต่ปี 2563 หลังจากนั้นเข้ามาปฏิบัติในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของการผลักดันเรื่องพุทธศาสนาและครูบาศรีวิชัยแต่ตอนนี้มองว่าเราต้องช่วยดูแลทำหน้าที่กันอยู่เพราะว่ามีกลุ่มคนที่ไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองอันนี้มันมาเล่นงานแล้วเราลองไปดูค้นดูประวัติศาสตร์ในหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยศาสนาหน้าที่พลเมืองดีมันหายไปไหนมันเป็นกรรมของประเทศที่ทำให้ชาติบ้านเมืองของเราวุ่นวายเพราะคนคิดไม่ดีแต่จากนี้ด้วยเดชะพระบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชาติศาสตร์กษัตริย์ยังทำบ้านเมืองของเราผ่านพ้นได้อยู่นะครับต่อไปคณะผู้ที่มีหน้าที่ให้กับบ้านเมืองมาช่วยกันสืบต่อไปขอให้เราคอยจับตาดูก็แล้วกันนะครับมันไม่ใช่เหมือนปี 49 นะครับมันไม่ใช่ในลักษณะรูปแบบนั้นแต่เป็นลักษณะรูปแบบของผู้ที่มีหน้าที่ที่จะต้องเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนชาติบ้านเมืองร่วมกันนะครับต้องมีเพราะตอนนี้มีการเจรจาอยู่หลายฝ่ายเท่าที่ทราบแต่การเจรจานั้นก็คือต้องการความสงบการขับเคลื่อนของชาติบ้านเมืองซึ่งรัฐบาลที่ผ่านมาทำทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ ก็เหมือนพอมาถึงปุ๊บก็มาล้างมือคอยท่าเลยก็คือจะต้องดำเนินการตามนโยบายแนวทางต่างๆที่วางแนวทางต่างๆที่วางแนววางกรอบเอาไว้ให้พวกเราเดินเพื่อขับเคลื่อนชาติบ้านเมืองของเราอาจารย์วารินระบุเมื่อถามว่าจากนิมิตหลวงปู่คนไทยจะมีความขัดแย้งกันรุนแรงขึ้นหรือไม่อาจารย์วารินกล่าวว่าในภาพที่เกิดขึ้นมันไม่มีแล้วที่ว่าจะเกิดอะไรร้ายแรงมันจบไปแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันอย่างว่าในคำทำนายอยู่ในนี้หมดเลยต้องไปดูแต่ละข้อจะรู้เลยว่ามันคือสถานการณ์ในปัจจุบันและอีกไม่นานทุกอย่างก็จะผ่านพ้นองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตหลวงพ่อฤาษีลิงดำครูบาอาจารย์ของอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่าช่วงกลางของรัชกาลจากนี้ไป ในรัชกาลที่ 10 เป็นช่วงยุคศรีวิไลก็ต่อไปเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่จริงสิ่งที่ทำร้ายบ้านเมืองมันก็จะจบไป 3 เดือนหรือไม่ในปีนี้ก็ดีขึ้นส่วนกระแสข่าวนายทักษิณชินวัตรจะกลับประเทศวันที่ 10 สิงหาคมนั้นต้องถามว่ามาจริงไหมดูว่าจะมาไหมแต่บุคคลหนึ่งเข้ามาแล้วจะเกิดปัญหาบ้านเมืองขนาดนั้นคงไม่ใช่ท่านมาในฐานะอะไรเราต้องถามก่อนใช่ไหม ยมทูตบอกนายกคนต่อไปสิงหาคมชี้ชะตาระวังผู้หญิงชนวนความรุนแรง หมอปลาชี้นายกคนใหม่ไม่ปรากฏระวังผู้หญิงผมยาวเป็นชนวนความรุนแรงสรุปคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบที่เปิดในรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังถูกถามเหตุบ้านการเมืองสำหรับนายกคนใหม่ของประเทศไทยที่ก่อนหน้านี้หมอปลายเผยไม่เห็นพิธาใส่เครื่องแบบใดๆสำคัญและจะโดนสอยร่วงเพราะคนใกล้ตัวโดยหมอปลายกล่าวว่าพิธาจะไม่ถึงกับต้องลี้ภัยอย่างแน่นอนแต่ต้องระวังตัวมากๆเมื่อถามว่าหากทีมพิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วจะเป็นใครอายุรูปพรรณสันฐานมีเหตุการณ์ใดต่อจากเหตุการณ์ถ้าทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นนายกคนที่ 30 โดยล่าสุด 19 กรกฎาคม สส.พิธาได้รับการตัดสินจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้สิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่สส.ในช่วงบ่ายและภายหลังในช่วงเย็นวันเดียวกันมีมติโหวตนายกรอบ 2 เสนอชื่อซ้ำไม่ได้ทำให้พิธาชวดการเป็นนายกคนใหม่อย่างแน่นอนยมทูตบอกนายกคนต่อไปว่าอย่างไร หมอปลายกล่าวว่าคนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้เช่นพลเอกประวิตรหนูมองว่าท่านจะถอยแต่จะคุมหลายๆอย่างเอาไว้ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆอยู่เบื้องหลังดีกว่าถามอีกว่าหน้าตานายกคนต่อไปจะเป็นประมาณไหน หมอปลายกล่าวอายุประมาณ 60 ปลายหรือ 70 ประมาณนี้และไม่ใช่สสถามต่อว่าไม่ใช่สสก็ตกใจนะเพราะรัฐธรรมนูญไม่อนุญาตให้คนนอกมาเป็นรัฐมนตรีด้วยนะจะมีรัฐประหารหรือเปล่าหมอปลายยิ้มก็กลัวเหมือนกันท่านยมพูดแต่สิ่งที่น่ากลัวถามต่อว่ามันจะมีรัฐประหารใช่หรือไม่หมอปลายกล่าวพี่เรพูดเองนะแต่มีเยอะมีโอกาสถามอีกว่ากลางเดือนนี้ค่อนไปถึงปลายเดือนจะมีการเลือกนายกเราจะมีนายกภายในเดือนนี้หรือไม่หรือจะทอดระยะเวลาไปอีกหมอปลายกล่าวว่าเอาตรงๆว่าเดือนนี้กรกฎาคมหนูยังไม่เห็นอะไรที่ขึ้นมาชัดเจนว่า มีคนเฮหรือเราจะยินดีกันยังไม่เห็นและก็มีความรู้สึกว่า อะไรที่เปลี่ยนแปลงหนักๆคือสิงหาคมมากกว่าในเดือนกรกฎาคมคิดว่าแบบนั้นมันถึงเลื่อนออกไปแต่คือจากสิ่งที่ท่านโยมพูดคือบอกว่าเราชัดเจนที่ช่วงสิงหาคมไม่ใช่กรกฎาคมถามอีกว่านายกรัฐมนตรีคนนอกอายุ 60 มีอาชีพอะไรหมอปลายกล่าวเป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลยถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอมและยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีเลือกตั้งใหม่แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากมันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลงอยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆทำทุกอย่างไปตามกฎหมายและใช้สติปัญญาในการสู้ดีกว่าใช้อาวุธมันคือคำเตือนแม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจะมีรัฐประหารจะมีรถถังออกมายึดสื่อปิดสี่แยกไหมหมอปลายตอบว่าถ้าถามเพื่อป้องกันชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่นผมยาวประมาณหน้าอกกลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์รุนแรงสู้จริงหลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์เมื่อไหร่ที่มีอุปกรณ์เมื่อนั้นจะเกิดวันที่พี่เรบอกแต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยมันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วยแต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนหรือนายทุนหนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อและเขาเห็นกระจายข่าวไปมองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้มฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม อดีตนายกทักษิณกลับไทยหมอปลายทักคิดดีๆเปลี่ยนใจยังทันหมอปลายเผยท่านยมกระซิบฝากถึงอดีตนายกทักษิณจะกลับมาคิดดีๆเปลี่ยนใจยังทันรายการไทยรัฐทอล์กสัมภาษณ์หมอปลายพรายกระซิบไว้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมหลังลาสิกขาโดยหมอปลายกล่าวเตือนพูดดวงการเมืองถึงพลเอกประยุทธ์และอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังถูกถามถึงแผนแรกที่จะกลับช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 จะกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งไหมล่าสุดอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเผยวันกลับอดีตนายกทักษิณชินวัตรผู้เป็นพ่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 หมอปลายกล่าวในรายการว่าท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับเพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะท่านยมบอกว่าเขาพยายามมากถ้าเข้ามาก็ต้องมาแบบลับๆแล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่าจะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา 20 ครั้งใช่ไหม มีครั้งที่ 21 เถอะ เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัย พิธีกรถามต่อทันทีว่าไม่ปลอดภัยจะถึงชีวิตไหมนั้น หมอปลายทำได้เพียงพยักหน้าเพื่อเป็นการยืนยันความแรง ทักษิณกลับไทย และเมื่อถามว่าหากไม่ได้กลับมาอย่างที่กล่าวไว้ จะมีช่วงชีวิตที่คุณทักษิณจะมีโอกาสกลับมาในประเทศไทยอีกหรือไม่ หมอปลายกล่าว ถ้าไม่กลับมาในช่วงนี้อีก 2-3 ปี มีสิทธิ์ปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก 3 ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับในปีนี้ก็มีโอกาสติดคุก 70-80% ถามต่ออีกว่าแล้วจะมีโอกาสพาตัวเองไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไหม หมอปลายตอบไม่มีแล้ว หมดแล้ว ถามต่ออีกว่าจากนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะมีโอกาสไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ หมอปลายตอบไม่ค่ะ ไม่มีและไม่ควร ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะขอลาออกจากการเมือง หลังจากนี้จะมีบทบาททางการเมืองในอนาคตอีกหรือไม่อย่างไร หมอปลายเผยตบท้าย อยากให้พักนานๆ ดูแล้วว่าเป็นทางที่ท่านลงแล้วสวยที่สุด ดีแล้วที่พัก แล้วทุกอย่างจะสวยและสงบ